ป้าเดือนมาให้เบิ่งหลังบ้านป้าเดือนอยู่บ้านเอื้ออาทรเด้อพี่น้อง หวัดดี มื้อนี้วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ วันที่เท่าใดเนาะ ป้าเดือนก็ลืม เบิ่งแหน่พี่น้อง ต้นไม้ป้าเดือนตาย อันนี้ เขาบ่ใคร่หดน้ำให้ ต้นไม้ตาย อันนี้ละต้นที่ป้าเดือนอันนั่นของคุณหมอมา ได้หลายต้นเด้ แต่ว่ามันแฮ่งตายหลายต้น เหลืออยู่จักต้นนะ เหลืออยู่สามต้น อันนั้นต้นนั้นใหญ่ขึ้นแล้ว ยามสินั่นสิได้มา อันนี้ที่ต้นนี้แต่เขาเฮ็ดจั่งใดบ่ตายเลยพี่น้อง นี่ต้นไม้ อันนี้ล่ะที่คุณหมอเขาถามหาอยู่นะ เพิ่นว่าเพาะเกิดบ่ ป้าเดือนเลยว่าเพาะเกิดหลายต้นอยู่ เพียงแต่ว่าเอามาไว้ลพบุรี บ่ได้เอาไว้หั่น ขนมาพี้เบิด อันนี้ก็ต้นนั่น อิหยังก็เขาเอิ้นน่ะ ต้นกาแฟแหมพี่น้อง ต้นกาแฟ ป้าเดือนเพาะขึ้นหลายต้นอยู่ที่คุณหมอเอามาให้เพาะ ที่เจ้านายเอามาให้เพาะ อันนี้เหลืออยู่ต้นหนึ่ง มันตายไปต้นหนึ่งแล้ว อันนี้จั่งค่อยสิขุดเอาไปปลูกบ้าน ปลูกลพบุรีพุ้นล่ะ ให้ป้าเดือนออกมาก่อน ป้าเดือนสิขนไปปลูก เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ตาย อันนี้ก็คือกัน อันนี้เขาคือสิหยั่งรากนั่นดอก ก็สิขุดเอาอันนั่น มันหลายปีแล้ว นี่ก็สิคือกัน หยั่งรากถึงนั่นเนาะ เวลามาก็ต้องสิขุดเอาฮอดรากมันพุ้นล่ะ ลงไป เอาไปปลูก เพราะว่าเขาหยั่งออกไปอันนั่นนะ หยั่งออกจากก้นกระถางไปใส่ดินแล้ว ตายแล้ว อะโวคาโดก็ตายแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่ อะโวคาโดก็ตายแล้ว ตายไปหลายต้นแล้ว เหลือบ่เท่าใดเลย แต่ก่อนนี่มาต้นไม้ยังหลาย บัดนี้ต้นไม้ตายเบิดแล้ว เขายิงหยังน้อนี่เนาะ อันเบิ่งหมากเขียบพุ้นพี่น้อง เขาเจ้ายิงหยังน้อนี่เนาะ เบิ่งหมากเขียบ นี่เล็ก นี่บ้านเอื้ออาทรเด้อพี่น้อง เบิ่ง นี่บ้านเอื้ออาทร นี่เหล็กลูกเอามาไว้นี่เต็มเลย มีแต่ของ นี่ที่ป้าเดือนขนมาเหลืออยู่น้อยๆหนึ่งพุ้น กระถางเปล่าไปเบิดเลยพี่น้อง กระถางเปล่าเบิดเลยพุ้นน่ะ มันตาย เขาบ่ค่อยได้อยู่บ้านเว้ย เขาบ่ได้อยู่บ้านเลยตาย นี่ต้นอันนี้ได้อันนั้น อันนั้นต้นกาแฟเนาะค่ะเนาะ ได้บ่กี่ต้น ชื่อต้นอิหยังน้อ เพิ่นบอกอยู่ก็ลืม ที่คุณหมอลาวถามว่า มันเกิดจักต้น เพิ่นเอามาให้เพาะก็เกิดหลายอยู่ เบิ่งมันตายต้นนี้ เสียดายหายตายแล้วพี่น้องเอ้ย มันเป็นพืชไม้เศรษฐกิจ สิได้เอาไปปลูกไว้ให้ ตายแล้ว ตายไปต้นหนึ่งแล้ว เขาคือบ่เอาไปปลูกไว้สวนเขาแหน่บุ อยู่ ลูกคือบ่เอาไปปลูกไว้น้อ มาให้มันตายหยัง คือบ่เอาไปปลูกไว้ไฮ่เขาอยู่ อันนั้น อิหยังก็เขาเอิ้น บางระจันน่ะเนาะ มันจั่งค่อยบ่ตาย บักเขียบก็เป็นหน่วยแล้ว หมากมี่ หมากมี่ต้นใหญ่แล้วพี่น้อง มันเกิด หมากมี่อยู่ในกระถางแล้ว แต่ว่ายังยั่งลงพื้นเบิดแล้ว โอ้ย สิได้มาขุดไปปลูกไฮ่เบิดแล้ว นี่บ้านเอื้ออาทรพี่น้อง นี่หลังบ้านเด้อพี่น้อง หลังบ้าน บ่กว้างปานใดดอก เขาสิมีรั้วรอบขอบชิดจั่งซี้ล่ะ บ้านติดๆ กัน รั้วรอบขอบชิด อันนี้ก็ย่างไปอ้อมไปทางพุ้นบ่ได้ มันคารถ คารถคาของ ย่างไปบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ นี่ล่ะต้นไม้ที่ป้าเดือนปลูกไว้ มันสิเป็นหลังบ้านไผมันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นหลังบ้านไผมันจั่งซี้ เป็นรั้วรอบขอบชิด นี่เป็นบริเวณบ้านแบบนี้ล่ะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ให้เบิ่งต้นไม้ที่ป้าเดือนปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งมันตายเสียดายให้ ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ให้เบิ่งอยู่หลังบ้านป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ นี่คือหลังบ้านเอื้ออาทร เดี๋ยวป้าเดือนสิไปถ่ายทางหน้าให้เบิ่งอีก ป้าเดือนก็สิไปหาหมอ เอาตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทั่วโลก Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. สวัสดีค่ะ โอ้ย เสียดายต้นไม้เด้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ต้นอิหยังน้อ ชื่อมันก็บ่ฮู้จักดอก ฮู้จักแต่ต้นกาแฟ ต้นนี้เพิ่นบอกอยู่ก็ลืม เป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะ ป้าเดือนก็เลยลืม เดี๋ยวป้าเดือนไปถามเพิ่นมาใหม่ สิให้เพิ่นบอก สิเอามาเว้าให้พี่น้องเราฟังอีกเนาะ ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ